นี้มีโอกาสได้มาร้องเพลงของคุณแม่คุณพงษ์รังจันให้กับทุกท่านได้รับฟังในวันนี้นะคะคบทเพลงนี้นะคะต้องบอกว่า<ช>ออกมาหวานเลย่าเพลงเดียวเลยใช่ไหมคะเนี่ยใช่ค่ะวันนี้มาเป็นบทเพลงจุดละลายให้นะคะต้องถามถึงว่ามีความผูกพันกับคุณพ่อเวพจน์ดท่าน จริงๆแล้วน้องอีฟเนี่ยมีโอกาสได้พบกับคุณพ่อไวยพจน์ในตามงานต่างๆแล้วคุณพ่อก็เอ็นดูเรียกไอ้หนูอีฟหนูอีฟอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็มาทราบข่าวตอนหลังว่าลูกๆของคุณพ่อเล่าให้หนูฟังว่าตอนเด็กๆที่น้องอีฟเคยออกละบ,บ้างชุดแรกกับรถไฟดนตรีเนี่ยละบ,บ้างปลดดุกอุยชื่อเพลงปลดดุกอุยแล้วคุณพ่อเขาชอบเพลงนี้มากเขาบอกว่า มันรู้สึกว่าเพลงมันน่าร like oh. <sh arp> <sh arp inhale> ักตลกดีอ่าคุณพ่อก็เลยชอบเต้นเพลงมาดนี่มันเป็นไงครับาดนะครับผมเลอย่างนี้รลอนอย่างนี้อะไรมันุปดดุไม่งปัดดุ้ยอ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 อันนี้อันนี้คือปัดดูปูจริงจริรองอีกครับเดียวเดี๋ยวมาดูโกรนะครับปูคุณพงศ์ก็จะรู้เลย เออพี่พี่รู้นะเนี่ยดูดิคือน้ำลายหลายกันสองคนแล้วเนี่ยที่สำคัญวันนี้วันนี้เราไม่ได้มีแค่นี้ต้องบอกว่าก่อนที่เราเดี่ยวกลัดได้มาเจอคนละนิดคนละหน่อยเพราะวันเนี้ยฝนฟ้าตกสนามแฉะท่านดูกันได้ไม่เุ็มที่เอาไว้มาแก้ตัวงานที่บ้านกันละกันฮะปางานบวชงานบวชเออที่ประกาศที่ประกาศเนี่ยที่เขาจะไปจัดงานเนี่ย ก็คือ,อก็จะมีอีกทีนึน<ช>องอะก็มีงานที่เราจะฉลองเปิดพิพิธภัณฑ<ช>์ท่อใช่ค่ะนะครับคงได้มาเจอกันอีกนะ,ะช่วงเดือนธันวาคมซึ่งไม่น่าจะมีฝนลากายคงจะเย,เย็นๆได้คุยนสนุกสนานอันนี้ก็ให้แต่ละคนเรี่ยงปากๆกันคนละที่คนละหน่อยเริ่มต้นจากหัวหน้าทีของเราก่อนคููออกมาครูออกมาทำอะไรคะขอบขอบคุณขอบคุณขอบคุณพี่ๆสื่อๆก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกแขนงทุกท่านด้วยนะคะที่ Ais, ได้ร่วมโอกาสในการนะร่วมอากุก็ต้องขอบคุณที่ที่สื่อมวลชนทุกท่านนะครับทุกทุกสำนักเลยดีกว่าทุกสื่อเลยทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์ที่ให้เกียรติ มาในงานพระราชทานเพลิงศพของคุณพ่อไวโพจนส,สุพรรณศิลปินแห่งชาติของพวกเรานะครับผมและก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนคุณป้าคุณนา้าคุณอาค,ณคุณปู่คุณตาที่มาร่วมชมคอนเสิร์ตอยู่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ยังมีบางท่านนะคะที่เจอกันพี่ป้านาอาเขาก็บ,บอกว่ามาจากต่างจังหวัดมาสองวันแล้วนะคะบางทีก็มาค้างแถวนี้อยากจะอกบ,บอกว่าอยากอยู่ร่วมงานพระราชทาน นะคะก็พอบอกว่าอยากจะดูดนตรีพอเอื้นฝนมันตกแต่เขาก็ยังนั่งดูอยู่นะคะต้องขอบคุณแทนพ่อมากๆเลยนะคะขอบคุณมากคขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณที่วันนี้มา่วมนระในงานของพ่อแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรายังไม่หมดเพียงแค่นี้เราจะมีศิลปินก็ขอให้น้องอีฟน้องอีฝากหน่อยไหมลูกขอบคุณงาน สำหรับอีฟเองนะคะก็ต้องขอฝากผลงานด้วยละกันนะคะสำหรับอีฟอรวัน,นะคะก็ซิงเกิลล่าสุดที่ปล่อยไปนะคะก็ชื่อเพลงว่าวิชามมนนะคะลองสักหาใน YouTube ได้นะคะวิชามานเป็นบทเพลงเก่าของพี่เท่อุเทนพมินนำกับมาร้องใหม่สไตล์ลูกทุ่งหวานหวานอย่าองอีฟอรันคงเป็นวิชา ที่รายการแรกรายการชุมทานดาวทองนี่แหละค่ะโอ้เราดูทันท่กยินดีต้อนรับเลยนะคะอยากมาในรายการได้ยินไปเมื่อสักครู่นี้หวานมากผมไม่มีอะไรมากมายครับพรหัสสุขเที่ยง45ชุมทานดาวทองช่องเจ็ดสีครับผมสลับผมฝากฝากสิ่งกันไปเลยนะครับฉะนั้นเลิกจากชุมทานดาวทอง ซีซั่นเอาตลกไปแข่งแล้วก็ได้อัดไว้เพลงน,นึ่งชื่อเพลงไอ้คนเอน้อยตอนนี้เปิดมา8เดือนนะครับ342ฟิลด์นะครับฟัไงได้ครับทีมงานทนะพี่พี่บะฝากอะไรตอนนี้คุณแซดเลยปทุมธานีนี ต้องขอบคุณพ <away> ี่ต <necessarily> an <angel> ั้มสามารถของขาวค่ะจากพี่เลือค่ะนั่งคู่อยู่กับพี่พ่อไอพูดแล้วก็พี่องค์วันที่ผมส่งสิทธิ์เอกมาทุกคนจะมีสโลแกนไงครับว่าถ้าพ่อไอพูดเน่พอจบปุ๊บก็จะบอกว่าขอรโชคดีแต่คนตบขับเป็นสโลแกนเขาเองน้องคนนี้ เสรถทะเบียนต่อใกล้ต่อเต่าหนึ่งแปดสองสองนะครับเดือยขยบจะนิดนะฮะโอเคลูกพี่ลูกพี่องค์ตะกี้จะเอารถออกนะครับผมยไปพดน้เลยๆแล้วพี่น้องได้เลยๆที่พวกเราจะต้องขอบคุณทุกคนด้วยเสียงเพลงต่อไปนี้จากซุปตาสายอินดี้สู่ลูกทุ่งเต็มรูปแบบนะฮะครับผมเอาเป็นปัใจของคนทั่วประเทศที่เรารู้จักกันดีขอเสียงประมือโดยต้อนรับ